ครับสวัสดีครับท่านครับ โอ้โหนะครับบรรยากาศตอนเย็นวันนี้ สุดยอดแต่แต่นะคุณเป็นแก้ว
สุดยอดเลยเจ้า สุดยอดเลยเจ้า
คุณเป็นแก้วแนะนำสถานที่ตรงนี้หน่อยคืออย่างครับ
ตรงนี้อย่างก็ผาอย่างก็
ผาช่อตั้ง
ผาช่อตั้งเจ้า
เป็นผาช่อตั้งนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ จังหวัดพะเยาเลยนะ
เจ้าตำบลหนองลม
ตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ
ตำบลใต้
ซึ่ง
สุดยอดเลย
ตอนนี้นะฮะตรงนี้ใกล้พร้อมที่จะเปิดนะครับก่อนสงกรานต์แน่นอน
แน่นอนเจ้า
ทางเจ้าของคุณบอกนะฮะก็มาที่นี้แล้วมาได้มาอย่างพ่องครับคุณเป็นแก้ว มาที่นี่แล้วมาอย่างได้พ่อง
ไม่อยากจะตะปอ
กินอาหาร มาเก็บผัก
อยากจะตะปอ
เดี๋ยวเขาเขาสัมภาษณ์เจ้าของบนนี้ก่อนเนาะ
ทำไมอยากจะตะปอ
ครับ
ขึ้นพอ
อันนี้ครับเจ้าของนะฮะเจ้าของผาเจ้า
ค่ะสวัสดีค่
อยากจะเต
ตั้งนะครับ
ะเจ้า
ยก็ว่า
ตรงนี้จะเกิดอย่างเกิดขึ้นครับ ตรงนี้ครับ
อ่าตอนนี้ก็จะกำลังจะทำจะมีการปลูกผักผักปลอดสารพิษเนี่ยค่ะ
ครับ
มาที่นี่ก็จะได้มากินอาหารมากินกาแฟ แล้วก็มีบรรยากาศชิลๆมีการเก็บผักทำอาหารเนี่ยค่ะแล้วมีที่พักคือมือนะคะมีการเต้นเนี่ยค่ะ
เร็วๆนี้มันก็ครับ
เร็วๆนี้เหมือนค่ะนั่นนะคะ
ครับ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีกิจกรรมนะฮะตอนเย็นวันนี้ครับ
รอรอรอ ตอนนี้วันนี้ก็ค่ะมีกิจกรรมนะคะวันนี้จะมีการทำ
นี่กิน ผัดไทยกินกัน
เอ่อ มากินทำผัดไทยกับเอ่อส้มตำค่ะ เอ่อด้วยกันหมู่คณะของมาจากเอ่อโรงเรียนบ้านบ้านหมอบรักนี่นะคะ
ครับ บ้านหมอบรักนะครับ
เจ้า
ครับครับครับเอาละฮะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ เริ่มจะหิวกันแล้วนะครับ ตอนเย็นวันนี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะ
ซับบะฮุงอยู่
เดี๋ยวเขาจะกินข้าวท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติแล้วครับ วันนี้ เมนูก็จะเป็นผัดไทยแล้วก็ส้มตำแล้วก็บาร์บีคิวนะฮะแล้วก็แหมหลายอย่างนะครับ วันนี้นะฮะ อ่าย่างจิ้น <laughs> บาร์บีคิวนะครับ ซึ่งเอ่อตรงนี้ก็คือท่านเห็นก็คือผาช่อตั้งนะครับ เป็นสถานที่เป็นหนึ่งในคำขวัญของ
เออ
ตำบลหนองหล่มนะครับ ผาช่อตั้งนะครับ
มันเป็นนั่นเนาะโอ้สั่งหลายอย่าง
อยู่ติดริมทางที่จะไปทาง
ลูกไปสั่ง
อ่าอำเภอเชียงม่วนนะครับ ถ้าหากท่านมาจาก ที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้นะครับ ข้างๆที่ว่าการอำเภอท่านไปทางอำเภอเชียงม่วนนะครับ มานี่ประมาณกี่กิโลครับ
กี่กิโลจาก
จากจาก
ตอกคำใต้มาสามสิบโลค่ะอ้อซาวซาวซาวโลเจ้า
จากที่ว่าการอำเภอ ประมาณสาวกว่าโลนะครับ อ่าท่านซ้ายมือท่านก็จะเห็นอ่าผาช่อตั้งตะงานนะครับ อยู่ริมทางนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะ ทีนี้ได้พัฒนาเป็น จุดท่องเที่ยวจุดพักผ่อนนะครับพร้อมที่จะเปิด เมษายนนี้แน่นอนสงกรานต์ปีใหม่นี้ละนะครับเนาะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ แต่วันนี้เรามาที่นี่นะครับเรามีแขกพิเศษนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ จากอาสาสมัครนะครับ จากต่างชาตินะครับ ซึ่งมาที่บ้านหมอบรักนะครับ ก็ได้มา สัมผัสกับบรรยากาศ ในวันนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์พักข้างคืนได้นะครับ มีกิจกรรมรอบกองไฟนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรมีลำไยลิ้นจี ผักผลไม้ ตามฤดูกาล ด้านที่เห็นเดี๋ยวตรงนู้นก็จะเป็นบ้านพักโฮมสเตย์ ร้านอาหาร โน่นเห็นริบๆนะครับป่ากล้วยพุ่นนะครับอันนั้นอย่างโฮมสเตย์ล่ะ เป็นที่พักนะครับหันรีบๆอยู่ที่ป่ากล้วยพุ่นนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยนะฮะ
ปักกล้วยเจ้า
ป่ากล้วยบรรยากาศเย็นๆนะฮะ
ป้านั่นนี่ป้าไป
ก็กิจกรรมตรงนี้เป็นกิจกรรมที่ท่านสามารถ สนุกสนานแล้วก็มีความสุขกับการทำอาหารทำเองครับ
ไทย ผัดไทยเจ้า
ผัดไทย
อร่อยแน่นอนสุดยอดเลย
อร่อยแน่นอนนะครับ มีผัดไทย
อันนี้ก็ลองชิมดูนะเจ้าเนาะ
อ่านะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีจิ้นปิ้ง
ตำหุงตำมะกล้วยเต้
ตำมะฮุ่ง ตำบะกล้วยเตด
ตำมะละกอนั่นน่ะ
ตำมะละกอ
ดูกันได้ละ
ก็ในอนาคตนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเขียวชอุ่มไปด้วยแปลงพื้นที่การเกษตรพืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็ท่านสามารถขึ้นไปที่ ผาตั้งได้นะครับ ตรงผาตั้งจะมี ลานชมวิว แล้วก็มีถ้ำนะครับ
ถูกให้กัน
แล้วก็มีถนนรอบ ท่านสามารถปั่นจักรยานรอบ
แต่หนูยินหรอกเดินราง
รอบผาตั้งนี้ได้นะครับ
มาหลังเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ซึ่งผาเจ้าตั้งนี่เป็นสถานที่หนึ่งในคำขวัญของตำบลหนองลมนะฮะ
หาปืน
ณ ขณะนี้ได้ถูก
หาช่อตั้ง
กำลังจะถูกเปิดตัว
เดินขึ้น
เพื่อนักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมมาชมตัวนะครับ ก็วันนี้ คุณนายปิ่นแก้วก็มานะครับ
แอลม่วนเด้อเจ้า
นายปิ่นแก้
ม่วนไหน
ว
วันนี้วันนี้ไปแอลที่ไหนมาบ้างครับ
ม่วนท่าน วันนี้ก็ไม่เอาหนองลมนะเจ้า
ที่ไหนพ่องหนองลมเนี่ย
นี่
<laughs> บอกมาเสียงๆกัน
เปียบนต้นหอมอ่ะ
อ๋อไปบ้านปางม่วงมาเจ้า
ปางม่วงไปบ้านม่วง
อ่า บ้านมงมาเจ้า
อ่า
บ้านมง
ครับครับ
เสร็จก็จะมากินอาหารที่ผาช่อนะเจ้า
อ๋อตรงนี้เย็นนี้อาจจะมีอาหารเย็นตรงนี้นะครับเนาะเป็นดินเนอร์
เจ้าได้จะกิน
เป็นปาร์ตี้เล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ
ก็ได้ก็จะกินส้มตำนะเจ้า
อ่า
อ่ะสัมภาษณ์กัน
Excuse me, may I uh, ask you about what do you think about this uh, place?
This place, I really like this place because it's natural
Yeah. Yeah.
and I, I really prefer natural and um yes, peaceful and yeah, like I can see the how wonderful God created this world.
<laughs> Introduce yourself, please.
Yes. My name is Silas and I am from Switzerland. Yes, and I stay in Thailand for eight months.
Yeah, thank you very much.
Yeah, you're welcome.
<laughs>
<laughs>
ครับ อันนี้กับพี่น้อง ต่างชาตินะครับ แขกผู้มีเกียรติของเราได้มาเยี่ยมวันนี้นะฮะ เออตอนนี้เป็นบรรยากาศของชิงช่านะครับ ชิงช่าด้านหลังก็จะเป็น ยอดดอยผาตั้งนะครับผาช่อตั้ง นะครับ ตอนนี้ Excuse me, what do you think about this place?
I love it.
So fun.
<laughs> So fun.
I like the swing.
We love the swing.
Yeah, it's been <laughs> yeah.
Easily entertained.
Uh, please introduce yourself,
Uh,
please.
I'm Sarah,
Yeah.
and I'm from America,
Yeah.
and from a state in Wisconsin called Wisconsin.
Yeah, yeah. What do you do for a living?
Uh, well, right now I'm a student
Yeah, student. Uh,
and um, training to become a teacher.
yeah. Volunteer,
Yeah, volunteering
right? Yeah.
here in
And please introduce yourself.
My name's Hannah. Um, I'm from America, from a state called Alabama. It's very, very south. <laughs>
<laughs>
uh, I'm a student as well, and I'm learning to be a teacher too.
Yeah, thank you very much. อืมครับ อันนี้ก็ทางให้ท่านเห็นนะครับเอ่อผาช่อตั้งนะครับ ท่านครับ นี่คือผาช่อตั้ง ก็บริเวณนี้ในพื้นที่ประมาณเก้าไร่นะครับ จะได้พัฒนาและปรับปรุงเป็นจุดท่องเที่ยวจุดอ่าตั้งเต็นท์นะครับ พักค้างแรมอ่าจุดพักผ่อนนะครับ มีอาหารออร์แกนิกนะครับ มีกาแฟ มีที่พักโฮมสเตย์ มีแปลงผักพืชผักสวนครัวครับ เราก็สามารถมา cooking dinner ตรงนี้ได้พักค้างแรมตรงนี้นะครับ ท่านสามารถพักค้างแรม ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ค่ำๆเอ๊ะก็บรรยากาศเย็นสบายนะ ลมพัดเย็นๆนะครับ ลมพัดอ่อนๆ อากาศเย็นสบายนะครับ ก็สามารถตั้งแคมป์พักแรมทำกิจกรรมมาเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวก็ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเรากำลังทำอาหารเย็นกันนะครับ
Today we bring Farang to see Pad Thai from พี่หน่อย
พี่หน่อยกำลังทำผัดไทยนะครับ
มนรักดอกคำใต้
สดเลยนะครับ ดู
มนรักดอกคำใต้ผาช่อตั้ง
ที่คือการแม่
อันนี้มาดูสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ
เอ้ยฮาเลลูยา
โอ้ทั้งทั้งอิ่มตาแล้วก็
อิ่มใจ
อิ่มใจ
อิ่มใจแล้วก็อิ่มท้อง
<laughs>
ท้องด้วย
อีกต่างหากนะครับ
มีท้องด้วย
โอ้
น้ำตาเริ่ม
อร่อยมาก How about today?
Very good.
Very good.
How about you, Silas?
I really enjoyed the stay.
Steven?
Love it.
Survivor?
<laughs> Yes.
He survived the big swing.
A lot.
อันพริกนี่เราเอาใส่ถ้วยไปก่อน
กำลังสาธิตการทำผัดไทยนะครับ
อ๋อนี่ล่ะ
น้อยน้อยเดี๋ยวเปิ้นให้ให้เปิ้นลองพัดสักกระทะเลยเนอะ
เดี๋ยวลองทำดูไหม
ทำดูทำดู
You want me to give them back to you when we come back to Chiang Mai?
มาค่ะ
You wanna, you wanna get the soap out of the No, not not till we get back. I still
ถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มานี่ต้องมาชิมเปิ้ลเนาะผู้ว่านี่ติดใจ
Oh.
ใครผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าติดใจ
Yo, let's go.
ผู้ว่าสั่งไปกินที่
It's for you, only one. Only you.
Make it by yourself. Can you do it?
Oh, I can try.
She did the, uh, I didn't see the beginning, but it looked like she did the carrots, the eggs first.
อ่ะโอเคอ่ะ
ร้อนๆเลย
ฝีมือฝีมือ
Okay, Silas.
Lady first. Lady the last. Sarah. The lady first.
What? Oh, we're
Lady.
Making it. Lady, we're making more. We're making
Come on.
ทำเองทำเอง
Oh, you, you want to do yourself? Okay, then you gentleman go first.
There you go.
Gentleman go first.
Hey, Sarah, go on the other side so I can get you.
Hold on. My. Oh no no elderly.
แนะนำเปิ้ลมาหน่อยหน่อยแนะนำเปิ้ลใส่อย่างพ้อง
Okay, I I get.
More. Oh, first. More.
Are you sure?
You sure?
Am I sure? I'm pretty sure it's my redemption.
I'm really, I'm really good at pressing eggs.
เขาเคยทำงานในร้านอาหารไทยคนเนี้ยเขาเคยทำที่รีสอร์ทที่อเมริกาแต่ว่าไม่ได้เป็นกุ๊กนะคะ
อ๋อ
เขาบอกว่าที่เคยทำน่ะกินไม่ได้
ล้างจานค่ะ
นี่โอ้โหต่อไปแบบมืออาชีพด้วย
เมื่อชิมต่างหากเดี๋ยว
Sugar sugar
โอ้ต้องทำทีละสองมือนะ
เกิดเกิดเกิด
ชอบเผ็ด
Good job, Rob.
แครอทแครอท
ใส่ได้
เอ๊ะตามตามครับเฮ็ดอะไรตามกิน เฮ็ดเดี๋ยว
ใส่พริกเจ้าตกใจนะแม่
ใส่นิดหน่อยหอมนิดทีละนิดทีละนิด
ไอตัวนี้ห้าเม็ด เจ้าใส่เจ้าใส่สองเม็ด
อันนี้อันนี้กูได้เจ็ดภาษา
อ๋อ เป็นไทยก็ได้น่ะ
ให้ได้แหละ
ใช่ค่ะ
อยู่
Noodles.
แกเป็น
More than that.
แต่ว่าแก
Of course more.
เป็นไทยเมอร์
Gotta be bossy from over there.
ตอนนี้จะพูดเป็น
Hey, making sure you guys are making it right.
แกเป็น
Like you know how to make it.
I watched her.
เราเป็นคนมีโรงเรียนดีนะ
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อน้ำน้ำน้ำ เปิดจะเอาน้ำเทพักเปิ้ล
ไอ้แคน
แค่ไหนแค่
แล้วกันมีน้องแหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่แก้วไปเลยอ่ะ
ไออีทผัดไทยไอแคน
แค่แค่
ใช่แค่นะ
เตะว่าเตะเอาพักไปดิ
ไหน
พี่หน่อย สุดยอด
เป็นว่าบอเต้บอเต้เอาพักคือปฏิกิจเป็นเติมเหมา ไม่เอาไม่เอาโน่โน่นี่แหละ
And the sugar.
Yes.
Yeah.
Very good, very good. We add extra sugar in this one.
อร่อยไหมคะ
ก็ครับ
We didn't have any more green stuff.
มาวัดเติมอ่าคุณปุ้ย
water water เอาพักคือเป็นทางเติมเหมา
วัดเกิดให้มาแหละ
เกาหลีงงเลย
เกาหลี
จิตเนี่ยย่างกินเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยแค่นี้คำเดียว
First turn.
เนี่ยหลังนึงก็อยู่ไหนคนเอาลงอยู่ไหนตามตรง
I'm just gonna put my phone in here.
นี่มันนิดหน่อย
You must eat with this one. It's good herb. Help to to your stomach.
อร่อยไหมถามสัมภาษณ์ได้ใส่พริกแดงๆนะถามมั้ยถามก่อน
Steven,
Steven.
what about how about it?
I love pad thai.
อร่อยไหมเผ็ดไหม
ผัดไทย
Yep,
อร่อยไหม
Pad Thai.
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากมาก
Hey, hey. Look at it, very good.
ๆอ่าฮะ
เดี๋ยวดูสิสี่จาน
สี่จาน
I don't like chili.
คนนั้นจืดอ่ะ
นี้นะ กินไม่ธรรมดา คนนี้นะกินนะ
ฮะ
พิเศษมาก
เหรอ
จานสี่จาน
โอ้โห
สามจานสี่จานอ่ะคนนี้ไม่เผ็ดอันนี้คนนี้ไม่คนนี้เผ็ดคนนี้เอา
See the, the rice noodles. Fragrant rice noodles that just come out.
ครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวกำลังอ่าอร่อยนะครับ Hey, you enjoy your meal?
Yes, very delicious.
โอเค water water
อ๋อสวัสดีครับท่านวัฒนาครับ
คุณปุยไม่มา
คุณปุยไปรับลูกครับ
เอาพริกไทยใส่
Taste that.
นี่กับนี้
Yeah. Ah. What is it?
อร่อย อร่อย อร่อยไหมครับ
อร่อยมากๆว่ะ
Okay. Ah.
Do you like spicy?
Mm-hmm.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
Spicy, do you like?
Mm-hmm. Yeah.
มาแล้วฝีมือฝีมือ
ที่ฝีมือ
ฝีมือตัวเอง
อันไหนฝีมืออันของน้องคุณอ๋อ
เป็นไงเป็นไง
อ่า
ที่ใส่น้ำมะนาวเป็นน้ำมะขาม
อร่อยผัดไทยนะครับเย็นนี้นะครับ แล้วก็มีส้มตำด้วยนะครับพัพยาสลัด
หาปุ๊บมาไม่ไหนหรอนี่มันนี่หรอ
เราละนี่คือสิ่งน้อง
มีเยอะแยะนะคะ
ครับก็อย่าลืมนะครับ แวะมาทางนี้นะครับ ทางตำบลหนองหล่มนะฮะ
มีไปกับสามี
สถานที่ตรงนี้คือผาช่อตั้ง ตรงนี้ ที่นี่นะครับได้มี ผู้ประกอบการนะครับ
ต้องมีระเบิดเดียวเนี่ย
ได้จัดตั้งเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาผ่านไปนะจากที่จะไปเชียงม่วนไปจังหวัดน่านนะครับตรงนี้ก็เป็นสถานที่ ธรรมชาติให้ท่านแวะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ออร์แกนิกไร่ฟาร์มออร์แกนิกตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้พวกเรานะครับ ทั้งพี่น้องชาวต่างชาตินะครับ อาสาสมัครจากอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ก่อน
แล้วก็ทางคณะอาจารย์
มะนาว
หนาว
มาพากันเยี่ยมตรงนี้
ครับปลามะนาวให้หน่อย
น้ำสองแก้วนะเบสน้ำสองอันก็
เป็นคณะแรกนะครับ
เอาดิโซ
ทีนี้เร็วๆนี้ก็จะเปิดเป็น
น่าเห็นแล้วก็
แหล่งท่องเที่ยวนะครับ
มีดเอามีดมากำละมีดมีดปาดมะนาว
ทาง เจ้าของเขาบอกว่า สงกรานต์นี้แน่นอน
เอามะนาวใส่กระไรเนาะ
นะครับต้อนรับ ทุกท่านที่นี่นะ คือมาทำกิจกรรมพักค้างคืน บ้านพักโฮมสเตย์ กาแฟร้านอาหาร อย่างกิจกรรมตอนเย็นเนี้ยก็เป็นกิจกรรม หนึ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะ แล้วก็ ที่สำคัญนะฮะก็คือ ผาช่อตั้ง ตั้งงานอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ด้านบนมีลานชมวิวทำกิจกรรม มีถ้ำนะที่ ผาช่อตั้งนี่นะฮะ รอบๆผาช่อตั้งก็จะเป็นถนนรอบปั่นจักรยาน นะ อันนี้ก็จะเป็นไร่แปลงเกษตร ออร์แกนิกเกษตรนะครับ มีโฮมสเตย์ นะครับมีร้านอาหาร มีห้องน้ำห้องท่านะครับ มีลานกิจกรรม ให้ท่านรองรับ การเปิดตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวของ จังหวัดพะเยาด้วย ตอนนี้ ค่ำนี้นะครับ เราก็มา รับประทานอาหารที่นี่นะครับทำ ผัดไทยเอง ทำ วันนี้ก็จะมี เนื้อย่าง บาร์บีคิว แล้วก็ผัดไทย ส้มตำ
ผัดไทย
อันนี้คุณปิ่นแก้วนี่อะไรครับ
อันนี้กำลังตักผัดไทยเจ้า
ผัดไทย
อยู่ในรถนะคะไม่ยอมลง
สุดยอดเลยนี่
แม่กำลังจะ
แม่ก็ไล่ตำบะฮงตำส้ม
ตำบังฮง
อืมตำส้มอุ้ยล้ำล้ำ
ตำ
จ้ะอร่อยล่ะ
อร่อย
นะครับ
เยี่ยมมากนะ
อยู่อยู่ในรถเจ้าบ่ยอมลงงอนแม่
ได้มากเลย เออนั่น เอานี่ไปให้มันกินกัน
ปุ้ยแนะนำ
กินลากิน
แนะนำตรงนี้จะเป็นจุดท่องเที่ยวยังไงครับ
ตรงนี้นะเจ้า ตรงนี้จะเป็นจุดท่องเที่ยวของหนองลมแหล่งเช็คอินแห่งใหม่ของหนองลมนะเจ้า ผาจ่อออร์แกนิกฟาร์มเจ้า ดำเนินงานโดยสอทอหน่อยกระดาบตูนะเจ้า อันนี้คุณแม่ของดาบตูวันนี้ก็มาช่วย เขาจะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวทำก็คือว่ากิจกรรมทำอาหารนะเจ้าเนาะทำผัดไทยทำตำส้ม มีปิ้งย่างนะเจ้า แล้วก็มีจุงจ้า มีชิงช่าเนาะเฮอเล่น แล้วก็มีกล่องไฟ มีกางเต้นนะเจ้า แล้วมีปั่นจักรยานรอบเลยเจ้า แล้วก็ขึ้นไปดูผาจอตั้งหรือดูถ้ำได้เจ้า เดี๋ยวหำน้อยจะไปดริปกาแฟบนผาจอหันวิว ถึงอันมหาลัยพะเยาเลยเจ้า ทีนี้จะเป็นแหล่งที่ธรรมชาติสุดยอดเลยเจ้า เวลาตอนแมลงตะวันตกดินเขาสามารถไปดูอยู่บนบนอ่าบนผาจอเนี่ยเจ้าที่เป็นแลนด์มาร์คของหนองลม แล้วก็หันไปจนถึงตะวันตกดินแถวมอพะเยาเลยเจ้า แล้วหลังจากนั้นถ้าแม่คืนวันพระจันทร์เต็มดวงนะเจ้า มานั่งมานอนนับดาวเห็นพระจันทร์เต็มดวงงามงามเจ้า เป็นอย่างที่สวยงาม ใครที่มีวิถีชีวิตในเมืองต้องการทวินหาใจชีวิตแบบบ้านๆใจชีวิตแบบ slow life
เอาก่อน
ใจชีวิตกับวิถีธรรมชาตินะเจ้ามาสัมผัสวิถีชีวิตกับคนท้องถิ่นหนองลมยินดีต้อนรับเจ้า หมู่เฮาเจ้าหนองลม มีตีพักตีกินตีแอลแฮมหลายตีเจ้าเดี๋ยวเขาจะทยอยทยอยเอามาลงคลิปเพื่อนะเจ้า วันนี้เขาจะขอแนะนำตีผาจอออร์แกนิกฟาร์มนี่ก่อนเจ้า
โอเคนะครับ ก็คุณปุ๋ยจริยาวรรณพัฒน์นะครับ วันนี้ก็ได้นำนักท่องเที่ยวพี่น้องชาวต่างชาตินะครับ ได้มาท่องเที่ยวที่หนองลมนี่นะฮะตอนช่วงประมาณอ่าบ่ายสองนี่เราไปที่ หมู่บ้านชุมชนม้งนะครับ แล้วก็เราก็ไปที่ไปทานกาแฟที่เฮือนกาแฟ แล้วก็ตอนเย็นนี่เรามารับทานอาหารเย็นดินเนอร์ด้วยกันที่ผาช่อตั้งนะครับ เมนูวันนี้ก็จะเป็นผัดไทยทำเองตัวนะให้พี่น้องนักท่องเที่ยวทำเองอ่าส้มตำตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งจิ้นนะครับ เนื้อย่างนะวันนี้นะครับอ่ามีแม่ครูสุนามามาช่วยตัวนะครับ
อันชีวิต
ในรถนี่
ในบ้าน
นี่เนาะ
ห้อง
นี่บอก
โอ้ตั้งอะไรเป็นกันเอง
นี่อะไรอ่ะมันจะได้สองนี่
คุณอันไลน์
อ่ะ
ขออ่าส้มตำ
Wanna get some more?
สมอ สมอ
Oh yeah.
Papaya salad.
Okay.
Papaya.
Yeah.
เอ็มเนี่ยพระเจ้าให้แรง
ไม่มาก
อ๋อ เขานั่งกิน อืม คุยกับไปพูดมามันจะไปจะเตรียมของเขานี่อะไร ประมาณนี้ล่ะ
มาเนี่ยมามันฝั่งเรากิน
ครับก็เป็นบรรยากาศแบบครอบครัวแบบเป็นกันเองนะครับวันนี้นะฮะ
ก็ถึงวางไงที่นั่นน่ะ อร่อยไหมครับ เผ็ดใช่ไหม
อร่อยมากๆกัน
ลูกครึ่งเกาหลี
อร่อยมากๆโอ้เจ็ดภาษา
พูดได้เจ็ดภาษา เก่งไหม
โอ้
แล้วตอนนั้นโรงเรียนที่เป็นครู
นี่ได้ภาษาไทยกับภาษาอีสานสองภาษา
ตอนเป็นครูหน่อยได้เจ็ดภาษาไปโรงเรียนของเขามาดีเนาะ
<laughs>
เอาค่ะเดี๋ยวผัดให้เองนะคะเอาเลยค่ะนี่ค่ะ
เขาได้สองภาษา ไทยกับอีสานเมียง
มันมีแค่ช่องมาด้วยเหรอ
สามกันเนาะ
กำเมืองกันมั้ง
เจี
กับเมียง
ก็
ยมาอัน
เนาะสาม
ถือว่าเป็นภาษา
ช่องนั่นน่ะ
วันนี้เป็นอะไรพี่พัฒนา
อันนี้อ๋อนี่อะไรนะ
พัฒนาวันนี้ย่าหยัง
นี่แล้วเนี่ย
ไปสวนนะครับ
ย่าหยังวันนี้
เป็นคอกวัวครับ
เป็นข้อบัวแล้ว
<laughs> นี่เดี๋ยวไปแต่แล้ว
ห้าเขาเขากินห้ามั้ง
อยู่กับคอกวัว
ตำไทยเขาต้องใส่ห้า
เออดีละดีละ
ปอเนี่ยเขาตำแล้ว นั่นไปตำกินคนเดียวจังมันตำกัน
เดี๋ยวกลับมานี่เห็นกิน
ก็อย่าลืมนะครับผม ยุทธภูมินามวงศ์นะครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ตรงนี้นะครับ ผาช่อตั้งตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ มาไว้กันนะครับตลอด ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ